เอากดหรือไปแล้วอ่ะ
มานี่ขายให้
เอ้า
อันนี้คือต่อนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่รู้มันจะต่อให้เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายแล้วเหรอ
เรียนมั่วไปหมดเลย
ให้พรหน่อยค่ะสามีภรรยานะคะเนี่ยอะค่ะ
ให้พรอะไรหมอ
รักป๋านานๆเลย
สัญญาว่า
นานๆเนี่ย
พี่จะขอสัญญาว่า อันนี้ให้น้องอวยพรให้พี่หน่อยไป
โอ้ก็ต้องเอาเค้กมาให้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กูทำกันอย่างนี้ทุกปีทุกงานมึงไม่เคยมึงงานแรกใช่ไหมเนี่ย
เหรอ เออ เออกูมีแต่เป่าเค้กแล้วกิน
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
Happy birthday ขอให้ รัก
ทีละคนไม่ต้องแย่งลูก
รักป๋าดิเมียดิ
รักษานานนะพี่โกนานนะ
บี ขอบคุณค่ะอาจารย์ภาพมีอะไรจะพูด อันนี้ผู้ร่วมงานนะคะอันนี้คนที่เด็ก
ผมเจนจรันแล้ว
ยังไม่ทิ้งลายนะคะ อันนี้เมียจรันค่ะ
ดอกหมากคูแพนค่ะสวยที่สุดในงานในวันนี้
คนนี้ละคะ
สูบยาเย็นไม่ได้เลย
คนนี้กินอ่ะ
อันนี้ผู้ชายข้างบ้านนี่ไม่รู้มอมมา
แม่ง
ไม่ได้มาด้วยกันใช่ไหมคะ
ด้วยมีหมอบ๊อบมาด้วย
อันนี้นะคะนี่ใครเอ่ยวาย
เออมันชัดนะแต่ไอตอนออกมานะมันเป็นมัวแล้วตามัวมัว
วาย เสื้อแดงพูดอะไรหน่อยสิเสื้อแดงอ่ะไม่พูดใช่ไหม
นึกว่า
วันนี้รู้สึกยังไงคะ
ปื้อ
โดนผู้ชายของแก้ครั้งแรก
ไม่ร้องไห้
<laughs>
เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ
ลง YouTube เหรอ